ไม่ได้การแล้วมันมาจับไดโนเสาร์เราไปกินอีกแล้ววะเนี่ย
จะจับกินให้หมด เลย
คิดว่าข้าจะแพ้เจ้าเหรอเจ้าฮักตัวเหม็นเขียว
สู้เขาให้ได้นะคุณฮัก นั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้น
ไอ้แน่ไอ้แน่ ไอ้แน่ ไอ้ แน่
นาชามาแล้วค่ะ
สวัสดีเช้าอันสดใสนะ หุ่นยนต์โกโกวาก็เลยพาเหล่าไดโนเสาร์ออกมาเดินเล่นที่ทุ่งหญ้านะ ดูสิไดโนเสาร์ของเราอ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัว อ้าวทำไมมีเครื่องบินต่างดาวมาบุกหมู่บ้านเราล่ะเนี่ย มันปล่อยตัวอะไรลงมาด้วยทุกคน
พี่มา และน้อง มาเลยพวกไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
ไม่ได้การแล้วมันมาจับไดโนเสาร์เราไปกินอีกแล้ววะเนี่ย
จะจับกินให้หมด เลย
โอ้ยเจ้ากระต่ายซอมบี้นี่มันน่ากลัวจริงๆเลยอะ
อยู่ไหนไดโนเสาร์น้อย
โอ้โหพาพวกไปอีกเพียบเลยเนี่ย
ฮ่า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 
ไม่ได้การแล้วล่ะไดโนเสาร์เรารู้ตัวหรือยังนะว่ามีสัตว์ประหลาดมาเนี่ย สงสัยยังไม่รู้ตัวแน่ๆเลย
จับไปให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ฮ่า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  จับแล้วนะ เจ้าไดโนเสาร์ น้อย
เรียบร้อยมันจับไดโนเสาร์เราไปหมดเลยทุกคน ดีนะยังเหลือไข่ไดโนเสาร์ไว้
ไหนไหนไข่ไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน ฮ่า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 
จอยมันเห็นไข่ไดโนเสาร์เราแล้ว
ลาบปากละวันนี้ ขอไข่ ไปก่อนละนะ ลาบปากไป ละฮ่าฮ่า
เออมันเอาไข่ไดโนเสาร์เราไปต้มกินแล้วแน่ๆเลยสงสัยต้องขอกำลังเสริมแล้วล่ะ เย้หุ่นยนต์โกโกวามาช่วยเราแล้ว ลุยมันเลยหุ่นยนต์โกโกวา
คิดว่าข้าจะกลัวหุ่นยนต์โกโกวากระจอกกระจอกหรือไง อีอะอูอะอา ไม่นะขอตั้งหลักก่อน
สมน้ำหน้ามันเจ้าพวกกระจอก เก่งมากเลยหุ่นยนต์โกโกวายังมีอีกลุยต่อไป
ลาบปากแล้ววันนี้ ไม่เจ็บไม่คันเจอพลังข้าหน่อย กระจอกจริงๆหุ่นยนต์โกโกวา
จอยหุ่นยนต์โกโกวาเราแพ้ไปแล้วอ่ะสงสัยต้องขอกำลังเสริมซะแล้วล่ะ โอ้โหรอบนี้ได้คุณฮักเลยนะ ฮักยักษ์เขียวมาช่วยเราแล้ว
มาเลยใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้นอีอะอูอะอา
ฮ่าฮ่าฮ่าจะสู้คุณฮักแล้วได้ยังไงเราเจ้าสัตว์ประหลาดแพ็กแมนไซเรนเฮด โอ้โหมีมิววอล์กเกอร์ด้วยเนี่ยลุยเลยคุณฮัก
แน่จริงก็เข้ามาเลย คิดว่าข้าจะแพ้เจ้าเหรอเจ้าฮักตัวเหม็นเขียว
สู้เขาให้ได้นะคุณฮัก นั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้น เย้เอาชนะมิววอล์กเกอร์ได้แล้ว
ใครกัน มันบังอาจทำลูกน้องข้าเจอพลังข้าหน่อย
คุณฮักระวังด้วยนะเมื่อกี้มันปล่อยพายุหมุนมา
ฮ่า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 ก็นึกว่าจะเก่งกว่านี้ นะ กระจอกนี่นะ
แย่แล้วคุณฮักแพ้ซะแล้วอ่ะโดเรมอนขอของวิเศษหน่อยสิ เอาละโดเรมอนมีไฟฉายแปลงร่างได้แล้วนะ โอ้โหยคุณฮักรอบเนี้ยดูจะแข็งแกร่งน่าดูนะมีเขาด้วย แกเสร็จแน่เจ้ากระต่ายปีศาจ
อะไรเนี่ย ทำไมมันแปลงร่างล่ะเออ อย่าพุ่งสิอย่าพุ่ง อ้า อ้า
เย้ สมน้ำหน้ามันเจ้าสัตว์ประหลาดปิวกระเด็นหายไปเลย เจ้ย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 ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
คิดว่าเขาจะแพ้ ง่ายๆเหรอ ฮ่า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 
อ้าวมันแกล้งแพ้นี่เองทุกคน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูท่ามันจะ ทำอะไรเนี่ยมันกินอะไรเข้าไปอีกแล้ว
แปลง ร่าง
ฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า เข้ามาเลยเจ้าฮักตัวเหม็นเขียว
โอ้โหไอ้คุณฮักระวังไว้นะมันแปลงร่างอีกแล้วอะ
เจอพลังข้าหน่อย ไอ้แน่ไอ้แน่ ไอ้แน่ ไอ้ แน่เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอ เออ ใครใครใครฉัน อ้า เหลือตัวนิดเดียวเอง
เย้ในที่สุดคุณฮักก็จัดการได้หมดทุกตัวแล้วเจ้าสัตว์ประหลาดเอ๋ย ขอบคุณมากเลยนะคุณฮัก ถ้าไม่ได้คุณฮักนะไดโนเสาร์แย่แน่เลยหุ่นยนต์โกโกวาก็พาไดโนเสาร์กลับจูราสสิกพาร์คกันนะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราจะได้ไม่พลาดในการช่วยไดโนเสาร์ครั้งต่อไปวันนี้ไปก่อนนะเหนื่อยมากเลยบ๊ายบาย